ก็คือมีอาจารย์สอนมาหรือว่าคุณกิตก็แบบคิดค้นคว้าเพิ่มเติมขึ้น
คือต่อยอดอีกทีหนึ่ง
เอ่อจริงๆผมอ่านหนังสือนะครับครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อนำมาศึกษาต่อยอดทายคนขึ้นหลักสักพันคนถึงได้มั่นใจว่าจะต้องเขียนเป็นตำราขึ้นมา
ด้วยอะไรเงี้ย ค่ะ อืม อ๋อ
ให้คนได้เอาไปใช้ต่อเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นความรู้ที่คนนำไปใช้แล้วไปเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
อย่างบางครั้งเนี่ยมีเพื่อนโทรมายืมตังค์
ค่ะ
นะครับบางคนโทรมาขอกำลังใจแต่เขาจะทำอย่างนี้ซ้ำซากมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกคือพอเปลี่ยนเบอร์มือถือให้จากโทรมายืมเงินไม่โทรมาแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
อืม
จากขอกำลังใจเปลี่ยนเป็นเข้มแข็งขึ้น
อ๋
พลังของเบอร์
อืม
อ
มือถือเนี่ยทำแบบนี้ได้กับหลายๆคนนะครับอาจจะไม่ได้ทุกคนผมจึงตั้งเป็นทฤษฎีของผมเองว่า
อืม ค่ะ
เก้าในสิบของคนที่เปลี่ยนเบอร์มือถือชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปตามพลังของตัวเลขนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนจะเป็นใครก็ตามมันจะสอดคล้องตามความหมายในโหราศาสตร์
อืม อื
นะครับ
มค่ะเลขศูนย์ศูนย์แปดถึงคือสิบตัวเนี่ยเราใช้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
เอ่อสถิติของผมเองผมมั่นใจว่าทายเพียงเจ็ดตัวด้านหลังพอแล้ว
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นอิทธิพลที่มีคนใช้เหมือนกันเป็นล้านคน
โคตรเยอะเลยอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าใช่
นะครับมีเป็นล้านคนศูนย์แปดหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
เราก็ตัดตรงนี้ออกนะครับแล้วเจ็ดตัวเนี่ยเราจัดเรียงดวงดาวตัวเลขเนี่ยให้เหมาะสมแล้วชีวิตเราจะดี
อืม อืม อ่า
อืม
เราตั้งทฤษฎีขึ้นมาเราก็ปฏิบัติเปลี่ยนให้คนมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
อืม
ว่าเจ็ดตัวนี่แหละอิทธิพลแท้ๆกับตัวเรา
อื
อืม
นะครับจากตอนแรกบางคนจะรู้สึกว่าตัวเองขายของไม่ค่อยดีพอปรับตัวเลขด้านหน้าซึ่งมันเป็นตำแหน่งของ
ม ค่ะ อ่า
อ่าการมองเห็นหรือการแสดงออกเขาขายของดีขึ้นมีลูกค้ามีคนมาพูดคุยเยอะขึ้นนะครับปรับได้
อืม อืม อืมอย่างนั้นนั่นเอง
ในแง่หนึ่งเนี่ยนะฮะฟังดูเหมือนตัวเลขมันเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
เออ เล่นลับเหรอครับ
เออคล้ายๆกับว่าพอเปลี่ยนปุ๊บ
เออ แล้วมันมีอะไรบางอย่างโดยที่เราไม่รู้
มันชีวิตก็เปลี่ยน คือคือคือเราเราเคยสัมภาษณ์หมอดูคนอื่นหมอดูบอกว่าการทายเนี่ยมันเป็นเรื่องของสถิติ
ค่ะ อ่าใช่
ใช่ไหมตัวเลขที่ผูกขึ้นมาอะไรก็เกี่ยวกับลัคนาเกี่ยวกับตัวมันเป็นเรื่องของสถิติทั้งนั้นแต่อันนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่หรือเปล่าฮะ
ค่ะ
เอ่อจริงๆสถิติก็ดีนะครับมันก็เกี่ยวโยงนะครับโหราศาสตร์ดีโหราศาสตร์ก็ดีมันก็ใช่
อืม ครับ
นะครับจริงๆต้องบอกว่าวิชาการพยากรณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากมนุษย์สังเกต
อืม
แล้วมาดูพฤติกรรมว่าคนนี้คิ้วแบบนี้คนนี้เลขแบบนี้
อืม
ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วจึงมาเป็นสถิติ
ครับ
อืม
อยากจะบอกว่าจริงๆต้องบอกว่าอ่าพลังงานเบอร์มือถือเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเวลาเราโทรหากันมองเห็นสัญพลังงานวิ่งไปไหมครับ
อืมไม่
อืมไม่เห็น
ไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ใช่ไหมครับผมอยู่ตรงนู้นโทรมาตรงนี้ก็ไม่เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
พลังงานมายังไง เรากำลังพูดถึงเรื่องที่เป็นนามธรรม
อืม
อืม
แต่รูปธรรมที่มนุษย์เราจับต้องได้คือสถิติ
ค่ะ
อืม
เราเลยคุยกันว่าเอาสถิติอ้างแล้วกัน
อืม
จริงๆเรามองไม่เห็นพลังงาน
อืม
นะครับ พอสถิติมันชัดเจนว่าร้อยคนสอดคล้องแบบนี้
อืม
เราจึงมั่นใจว่าเนี่ยมันเป็นพลังนี้จริงๆ
อื
อืม
แต่สำคัญคือมันไม่ใช่ความรู้คณิตศาสตร์
ม ค่ะ
อืม
มันเป็นความรู้ของโหราศาสตร์มาอธิบายนะครับ แต่ก็ใช้ตัวเลขนี่แหละ
อืม
ถ้าคณิตศาสตร์คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าโหราศาสตร์หนึ่งคือพระอาทิตย์หนึ่งคือพระอาทิตย์พระอาทิตย์สองดวงเจอกันคือ
อืมพระอาทิตย์
ค่ะ
ใจร้อน
ใจร้อน มั่นใจตัวเองสูง
อ๋
อ๋อ
แตกต่างกันตรงนี้ครับ
อ อา
ณ วันนี้เราเลยเพิ่งมาเรียนรู้ไงครับ
อืม
ค่ะอย่างตัวเลขเจ็ดตัวที่ว่าเนี่ยค่ะมันจะสามารถบ่งบอกอะไรถึงตัวเจ้าของเบอร์ได้บ้าง
บ่งบอกได้ทุกอย่างนะครับ แต่บางทีเนี่ยอาจจะบ่งบอก character บางส่วนไม่ทั้งหมด
อืม
นะครับ แล้วมันมีน่าสนใจคือว่าบางคนเนี่ยเมื่อก่อนใช้เบอร์นี้พอเปลี่ยนเบอร์ไปใช้ตังค์มากขึ้น
อา
มันสะท้อนภาวะมากกว่าในแต่ละช่วงนะครับ
ค่ะ
พอสังเกตอย่างเงี้ยผมจะชอบถามคนว่าเบอร์เก่าอดีตมีไหม
อา ค่ะ
พอเขาบอกมาผมถามเบอร์ปัจจุบัน
ค่ะ
เทียบกันเจ้าตัวเนี่ยจะบอกว่าแปลกใจว่าเออเปลี่ยนไปจริง
อืม อื
อ
ๆนะครับ เป็นอืย่างนี้
ม
ม
มากกว่า
เออๆๆอย่างงั้นเองแต่ทีนี้ว่าบางคนได้เบอร์มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอาอย่างอย่างเดี๋ยวเนี้ยเขาจะมีขายเบอร์สวยอะไรต่างๆนานาที่แบบบวกกันแล้วได้
อ่าใช่ครับ
อืม
นั้นนี้คือไปซื้อมา
ไปซื้อมา
แต่ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยบางทีเราเลือกไม่ได้ แล้วได้มาอยู่ดีๆก็ได้มาหรือญาติให้มาเอาเบอร์ของเพื่อนมาใช้เอาเบอร์ของลูกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้มันก็จะส่งผลได้ด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ได้ครับ เคยมีกรณีว่าเบอร์มรดกของพ่อเนี่ยยกให้ลูก
ค่ะ เออ
พ่อเป็นคนเก่งมาก แต่พอลูกใช้ลูกไม่เก่งเลย กลายเป็นคนสำมะเลเทเมาก็มี
อืม
จะบอกว่าระดับของเงื่อนไขชีวิตของคนแต่ละคน คือพ่อเป็นคนขยัน เป็นคนมีความสามารถ แต่ลูกเนี่ยไม่มีไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิตขนาดนั้น เพราะเขาใช้ระดับของตัวเลขที่มีพลังเนี่ย
อืม อืม
นำมาใช้แทนที่จะเก่งเหมือนพ่อกันว่าเขากลายเป็นสำมะเลเทเมาเพย์บอยไปเลย
อื
ก็มี มันมีความเหมาะสมด้วยครับ
ม
บารมีของคน
ค่ะ อา
นะครับ ความสามารถของคนที่เหมาะสม
มันคล้ายๆกับการตั้งชื่ออย่างนี้หรือเปล่าคือเหมือนกับเราเกิดมาเราไม่ได้เลือกชื่อเราเอง
อ๋อ
อืมมีคน
ถูกไหมคุณพ่อคุณแม่
โอเค
ตั้งให้
ให้มามีคนตั้งให้แล้วอยู่อยู่วันหนึ่งเรารู้สึกว่า
อยากเปลี่ยน
อยากอยากเปลี่ยนอะอะไรทำนองนี้
ต้องมองอย่างนี้ครับง่ายๆเลยว่า
คล้ายๆกัน
เอ่อ วันเดือนปีเกิดคือสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ
เกิดติดมากับตัว
อืม
นะครับ ตัวนี้คือตัวตนนะครับ ฮวงจุ้ยจะคล้ายๆกับเบอร์มือถือนี่แหละ คือเป็นสิ่งที่ปรับเปลี่ยนได้ ผมจะบอกว่ามนุษย์เรามีตัวตนเราตรงนี้กับสิ่งแวดล้อม
อืม
เราเลือกได้เราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
อืม
หรือจะใช้สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมาประกอบชีวิตเรา
อืม
พอเรานำสิ่งแวดล้อมที่ดี พลังที่ดีให้ตัวเรา ชีวิตเราก็ดีขึ้นได้
อืม อืม
มันเป็นจุดตรงนี้มากกว่า
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
คือให้หมอลองทำนายดูซิว่าคนที่มีเบอร์เนี้ยลักษณะเป็นยังไง
อ่า เอ
อ่า
อ ให้คุณผู้ชมทายเล่นๆคิดในใจเอาเองนะว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะเป็นใครเออแต่เราจะไม่บอกเพราะเดี๋ยวเราโดนฟ้อง
อ่า
อ่ะคนแรก
ดาราหญิง
ดาราหญิงคนหนึ่งใบ้ว่าเคยเป็นอดีตนางเอกภาพยนตร์วัยรุ่น
อืมเป็นข่าวบ่อย
อืม เออ
โดยเฉพาะในรอบปีสองปีนี้เป็นข่าวบ่อยมากแล้ว
ใช่ มาก
คนสนใจติดตามมันคือข่าวข่าวของเธอเนี่ยออกมาแต่ละทีมีคนอย่างน้อยสิบล้านคนอ่าน
อ่า
อ่า
ได้ฟังด้วย
ได้ฟังด้วยอ่า
เออ
เอ่อถ้าตัวเลขนะครับที่โดดเด่นเนี่ยคือเบอร์ที่ของคุณคนนี้ใช้เนี่ยนะครับเป็นเลขสวย
ครับ ครับ คือ อืม
อืม
เป็นลักษณะของตัวเลขที่ซ้ำไปซ้ำมา
คือ
อืม
ตัวเลขที่ซ้ำไปซ้ำมาที่โดดเด่นเนี่ยคือเลขหกกับเจ็ด
ครับ
ค่ะ
นะครับจะเจ็ดกับหกหรือหกกับเจ็ดก็ได้ถ้าสองตัวเลขนี้พลังงานดาวพระศุกร์นะครับกับดาวพระเสาร์ชนกัน
อืม อืม
คำนี้จะคุ้นๆละคำว่าศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
อ๋อจะซวยๆอยู่บ่อย
อ่าทีนี้มันเป็นคำที่เราได้ยินบ่อยเพราะว่ามันมาจากโหราศาสตร์นะ
ๆครับ
ค่ะ
ครับสองตัวนี้เดินทางมาเจอกันคือหักล้างอันตรายต่อกันเพราะเป็นคู่ศัตรูในระดับที่รุนแรงนะครับทีนี้หกสามารถแทนเรื่องเงินหรือความรัก
อืม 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 อืม
เจ็ดแทนความทุกข์ความทรมานเมื่อมารวมกันหมายถึงว่าความรักทุกข์
อืม
นำพาซึ่งมาถูก
ทรมาน เงินทองเสียหาย
อืม
อืม
จะหย่าร้างก็ได้จะชีวิตมีปัญหารุนแรงในเรื่องความรักเรื่องการเงินก็ได้
อืม
ในการเงินเนี่ยผมสังเกตหลายๆคนคือใช้เงินแบบว่าเหมือนซอยละลายซับอะฮะ
อืม
อืม
นี่ซ้ำหลายคู่อาจจะเป็นเจ้าของซอยก็ได้
อ
อ๋อ
คือืเลขมันเบิ้ลเยอะฉะนั้นบางทีซื้อของไม่ได้แกะห่อก็มาเก็บเก็บไว้
ม ค่ะ อืม
เพราะใช้เงินแบบว่าไม่ได้ระวังตัวเลขนี้มันนำพาให้ควักเงินใช้เงินง่าย
อืม อืม
อืม
ที่น่าแปลกใจนะครับเวลาปรับเปลี่ยนตัวเลขของคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาใช้เงินเบาลง
อืม
อืม
มันมีความรู้สึกที่จะระวังเรื่องเงินมากขึ้น
ค่ะ
อื
อ่า
นะครับที่จะเป็นประโยชน์อย่าง
ม
เลขนี้มันนำพามาซึ่งแบบเรื่องมือที่สามครอบครัวไม่เป็นสุขอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
น่าเปลี่ยน เอ่อพลังที่โดดเด่นในเรื่องมือที่สามเนี่ยไม่ไม่ขึ้นนะครับตัวเลขมือที่สามจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เลขเนี้ยความรักก็ไม่ดีเพราะว่าสามมันดีสี่มันไข้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็รักกัน
อืม อืม
อืมอืม
อืม
มันตัดกันไม่ขาดยืดไปยืดมาแบบนี้เป็นต้น
อ่
มันไม่ค่อยมีความ
แต่มัน
า
มันมีเรื่องวาสนาความร่ำรวยตกถังข้าวสารอะไรอย่างนี้ไหมอยู่ในอยู่ในเลข
สุขมันอมทุกข์ เอ่อที่น่าสนใจคือมีเจ็ดทั้งหมดสามครั้ง
ครับ
มีหกทั้งหมดสามครั้ง
ครับ
ค่ะ
หกเนี่ยแทนความร่ำรวยแทนเงินทองได้
อ่า
นะครับฉะนั้นเจ้าตัวเนี่ยมีเงินให้ใช้แต่
อืม
อืม
มีความสุขไม่เต็มที่เพราะว่าดาวเจ็ดมันตามมาด้วย
อืม
คู่ศัตรูมันเบิ้ลเบิ้ลมีเงินแต่ก็ไม่มีความสุข
อืม
อื
มีเงินแล้วก็ใช้เปลืองแต่
ม
ครับ
ก็มีอยู่ตลอดแหละนะครับ
อืม
แล้วก็มีเลขเอ่อเก้ากับหกซึ่งมันหมายถึงทำให้สวยงามงดงาม
อื
โดดเด่นก็ได้
อืม
ม ก็
เป๊ะไว้เป๊ะ
เออ คุณผู้ชมเริ่มแบบ ฉันอยากรู้เออ
<laughs> ใครวะ
ทายดู ไม่ เราไม่ได้เอาคนที่แบบว่าทายยาก
อืม
อ่ะ ต่อไปอีกคนหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้ก็เชื่อว่าเบอร์โทรศัพท์ก็น่าจะมีอิทธิพลอย่างสูงณตอนนี้ คนนี้เป็นคุณแม่ดารา
เป็น อ่าคุณแม่ดารา
ท่านหนึ่ง เออ
อืมครับ
ก็ดังนะช่วงนี้อืมดังมากอ่าฮะ
ดังดังมาก
เอ่อเลขนี้นะครับ
อันนี้ไม่มีเบิ้ลนะฮะผมผมจะบอกว่าไม่มีเบิ้ลไม่มี
มัน ไม่ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล ไม่ใช่เลขสวย
ตัวสวยไม่มีอะไรเลยนะฮะ
เอ่อเลขธรรมดาธรรมดานะครับแต่มันสามารถทำนายออกมาได้นะครับในเรื่องของตัวเลขที่โดดเด่นเนี่ย
ครับ
ตัวเลขสี่กับเจ็ดนะครับ จะหมายถึงความกังวล
อืม
ความคิดมาก หรือคนที่พูดตรง พูดจารุนแรงฉะฉานก็ได้
อืม
นะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะของความเครียด เป็นกังวลเยอะ
อืม
อืม
นะครับ ทีนี้ตัวเลขคิดมากกังวลเยอะก็ยังมีอีกตัวหนึ่งผสมเข้าไปอีกนะครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง ในนี้คือเลขของคนที่คิดเยอะ วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
อืม
ฉะนั้นมันจะรวมๆกันคือคิดทุกเรื่อง
อืม
เข้าไปเกี่ยวข้องได้ทุกเรื่อง
อืม
อืม
จะคิดมากจะระวังนะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยต้องระวังระเบิดอารมณ์ก็ได้นะครับ
จริง
นะครับ เอ่อ มี มีความสุขุม แต่ว่ามันมีตัวรุนแรงผสมอยู่เลยต้องน่าน่าจะระวัง
อืม คือถ้ามี ตัวแบบว่าเข้าไปจี้
อืม
ทำให้อารมณ์ปะทุเนี่ยระเบิดได้ง่ายมาก
ก็จริงๆก็ไม่ได้ถึงกับง่ายแสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะรุนแรง
อื
อืม
ถึงยอมไม่ได้อะไรแบบนั้น
ม
อืม
มากกว่านะครับ เป็นคนที่หัวสมัยใหม่ด้วยซ้ำ พยายามจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงคือเข้ากับยุคสมัยใหม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับ เป็นคนชอบคิดชอบทำงาน
มันมีไหมฮะที่จะบอกว่าเขาเดือดร้อนจากอะไรฮะจากลูกชายจากลูกสาวจากอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ขนาดนั้นนะไม่ ไม่ถึง ไม่ถึงจะมีได้นะครับ
อืม
จะบอกว่าถ้าเดือดร้อนจากลูกจากคนใกล้ชิดเนี่ย เอาเบอร์ของลูกเนี่ยมาดูดีกว่า แล้วเทียบเคียง
อ๋อ
อืม
อย่างสามีภรรยา ถ้าผม
ครับ
ค่ะ
เห็นเลขสามีเห็นเลขภรรยา ผมรู้ว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนว่าใครก่อน
อ๋
อ๋
คนไหนเป็น
อ
อ
ฝ่ายนั่งฟังพายุฟัง
เออเออเออ
อ่า
อะไร
เออเออ
แล้วปรับได้ปรับให้อีกคนหนึ่งขึ้นมาว่าอีกคนหนึ่งแทนได้
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าปรับปั้งเนี่ยสมมติว่าเขาเคยมีปัญหาว่าลูกสาวเขาไปไหนมาไหนแล้วทำให้เขาต้องมานั่งแก้ปัญหาร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
เออ ร้องไห้อ่าค่ะ
ง่ายง่ายนิดเดียวครับ
อันนี้แก้ได้
ก็ปรับที่เบอร์ของคนในครอบครัวลูกสาวดีกว่า
ลูกสาว อ๋อยังไม่ต้องปรับเบอร์
อืม
ใช่มันช่วยได้ครับ
คุณแม่
เพราะว่ามันพลังมันโยงถึงกัน
อ่า
อื ม
อ่ะอันนี้ไปละ
ซุปตา
ซุปตาบ้างดีกว่าคนนี้เนี่ย
ประเทศเรานี่มีซุปตาหลายคนฮะ
หลายคน
อืม
คนนี้เนี่ยเหมือน
ชอบเลขแปดเว้ย
เหมือนจะร่วง
อ่า
แล้วก็ไม่ร่วง
อืมเหมือนจะรุ่ง
เออ แต่ก็ <laughs> เขา
โดนดันแปลกๆอ่าใช้คำนี้เลยอ่ะ
อาจจะเป็นว่าแปดเยอะเลยเป็น infinity หรือเปล่าเออ
เอ่อง่ายๆครับ
<laughs>
เอ่อ ความหมายของตัวเลขแปดเนี่ยมันเด่นเพราะในนี้เนี่ย
ครับ
ในเจ็ดตัวท้ายเนี่ยมีเลขแปดทั้งหมด เอ่อ หกครั้ง
อืม
หกตัว
อืม
เขาถือว่าเลขแปดแปลว่ารวย ออกเสียง
ค่ะ
อืม
ว่ารวยนะครับ
อืม
ในโหราศาสตร์เนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าเลขแปดพระราหูเนี่ยเป็นข้าบดีคือคนร่ำรวยมาก แต่นิสัยของเลขแปดเขามีทั้งดีและเสีย
อืม
ข้อดีคือร่ำรวย
อืม
นะครับ เอ่อ เป็นนักพัฒนา มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง
อืม
เป็นคนฉลาด เอาตัวรอดเก่ง
ครับ
เป็นคน เอ่อ เฮฮาปาร์ตี้สุดเหวี่ยง เป็นคนสุดโต่ง
อืม
ความหมายคือแบบนี้ นี่คือด้าน ด้านบวกนะฮะ พอด้านลบของเลขแปดจะเป็นเรื่องของไม่ระวังตัวเอง
ครับ
บางทีลุ่มหลงได้
อืม
บางทีหูเบาได้
อืม
ทำอะไรไม่รอบคอบ
อืม
แล้วบางทีทุ่มเทอะไรคือทุ่มสุดตัว
อืม
อืม
นะครับ มันเลยอันตราย แล้วอีกอย่างหนึ่งสัญลักษณ์ของเลขแปดเนี่ยคือเลขของการพนันด้วย
อื
อ๋
ความเสี่ยง
ม
นะครับแต่ว่าข้อดีคือทำงานสุดๆ
อืม
เพราะผลประโยชน์ถ้ามากเนี่ยเขาเต็มที่
อืมอืม
ทุ่มเท มันจะเป็นอย่างนั้นก็เลยมีมีพลัง
อืม
เลขนี้ก็แสดงถึงความต้องการทางเพศสูงด้วยหรือเปล่าฮะ
ด้วยครับ
คือหมายถึงว่าคือพอมีแปดเยอะๆเนี่ยมันก็มีข้อเสียแต่ว่าข้อดีที่จะช่วยพยพยุงค้ำชูเนี่ย
คือฆ่าไม่ตาย
มันเยอะกว่า
มันต้องบอกว่าบางคนอยู่ที่พื้นฐานวันเดือนปีเกิดเขาด้วยฮะ
อ่
อืม
นี่คือสิ่งแวดล้อมคืออุปกรณ์เสริม
า ค่ะ
ซึ่งอุปกรณ์เนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียแบบนี้แหละ
อืม
แต่บังเอิญว่าดวงเขาน่าจะดีอะพื้นเขาน่าจะดีถึงไม่เป็นอันตรายมาก
อืม
คนคนนี้เนี่ยชีวิตจริงเนี่ยดูเหมือนจะขึ้น พอขึ้นทีไรก็ร่วงลงมาอย่างเจ็บรุนแรงทุกทีอะแบบ
อืม
ต้องต้องแบบว่าเข้า
อย่างนี้น่าน่าจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับ
เหรอฮะ
ให้ให้ระวังรอบคอบ
อ่
อืม
ดำเนินชีวิตแบบสุขุมดีกว่า
า
เพราะเลขนี้จะ
อืม
ขาดความระมัดระวังลุ่มหลงมากไป
คือแบบเป็นแบบลุ่มหลงมัวเมา
อืม
อ่
ใช่ใช่
คือแทนที่จะเป็นแบบว่า
า
อย่างที่ควรจะเป็นมันก็ไม่เป็นถูกไหมฮะ
อ่า อื
อ
มอย่างนั้น
มันมีคืวามเสี่ยง
ม
นั่นเอง
ครับผม
คือเมื่อกี้แล้วก็ก็เลยมาสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไพ่ที่ที่บอกว่าคือทำขึ้นมาเองเนี่ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับการการที่จะมาทำนายยังไงบ้าง
เอ่อที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับเก้าในสิบ
ครับ
เปลี่ยนเบอร์มือถือแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปตามพลังตัวเลข
อืม
จะมีหนึ่งในสิบที่มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นเลย คือผมทายแล้วมันไม่ถูก
อืม
อืม
ผมทายเอ่อสิบคน ผมจะทายถูกประมาณสัก เก้าจุดห้า
อืม
นะครับ แล้ว คนที่เราทายได้ไม่แม่นเนี่ย นะครับ ก็หมายถึงว่าเปลี่ยนเบอร์ไม่ได้ผล
อืม
เราทำยังไงให้คนเหล่านี้เปลี่ยนเบอร์ได้ผล
อืม
ผมจึงใช้องค์ความรู้อ่าอย่างหนึ่งคือเรื่องของไพ่นะครับ
อืม
แล้วก็เอา
อืม
อืม
ตัวเลขใส่ไปในไพ่ เป็นไพ่ตัวเลข
อ่
อืม
นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าอ่าสองชื่อนะครับ
า
ไพ่อ่าเลขพยากรณ์หรือไพ่เลขแห่งดวงชะตา
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะดูดวงเลยใช้ไพ่ที่เป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับ
อืม
ครับ
ง่ายๆ เป็นเลขแบบนี้นะครับ ถ้าอันเนี้ยใครที่มีก็ตามเนี่ยจะส่งผลดีในเรื่องของเสน่ห์
อ
คนช่วยเหลือ
ื
คน
อืม
ม
เมตตา แต่จะไม่เน้นเรื่องเรื่องเพศตรงข้าม
อืม
นะครับ ถ้าไม่เน้นเรื่องเพศตรงข้ามเซ็กซี่หน่อยก็จะเป็นลักษณะกลุ่มพวกนี้
อ๋
อ๋อ
นะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ทำให้ใจร้อนได้เหมือนกัน
อ
อืม
มันต้องดูครับ
อ๋อ
เหมือนกับว่าเราเลือกรถเราจะขับรถถัง รถ โฟร์วีล หรือว่ารถเก๋ง
อืม
รถซิตี้คาร์
อืม
แบบนี้เป็นต้น
อืม
มันมีอย่างนี้ครับ รักแบบว่าต้องการให้เขามาชอบ
อ่า
หรือว่าที่มีอยู่แล้วต้องการให้เขาดีกับเรา
อืม
อืม
ถ้ามีอยู่แล้วต้องให้ดีกันก็น่ารักน่ารักแบบนี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งความรุนแรงทำให้เรา
อ่า
active ตลอด แต่ถ้าเลขนี้นุ่มนวลขายแบบเรื่อยๆ
อืม อ่า
นะครับ หวานๆขายเครื่องสำอางน่ารักน่ารัก
ค่ะอ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดว่าจะขายเครื่องสำอางแบบยกล็อตเร็วๆก็ต้องแบบนี้
<laughs>